ดู สวัสดีค่ะทุกคน ดูแมว <laughs> แมว มันไล่กัน ดู ดู โกมิสู รู้หอยเจี๊ยดำโปะล่ะมิสูนี่ ให้มันกินหน่อย ให้เงียวกินหน่อย ไม่ต้องเห่ามันเลย เข้าใจไหม อ่ะโก เชียรูปปุ๋ยอ่ะ สุนัขที่บ้านมันทะเลาะกับแมว <laughs> ทะเลาะกับแมว ฝนตกนี่ดูกำแพงเป็นไคลน้ำหมดเลย ฝนตก ก็ใจไหลอ่ะ ก็ใจไหลอ่ะ รู้โชยโจมี่ ทำก็ทำไม อ่ะ ก็ รุ่มสีเป็นยิ้วไรอ่ะ ไม่ใช่เพื่อนอ่ะ เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอกับแมว ไม่เห็นวันนั้นมันให้กินอยู่ดี <laughs> กินดีวันนี้มันก็ไม่ให้กิน แปลกอ่ะ หืม แล้วลวนหนูรู้ อายุ ลวนเงี้ยว ฝนตกแต่กำแพงเป็นตะไคร่น้ำหมดเลย สีเขียวๆ อันนี้เรา <sighs> ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไง ใส่กุญแจ อนวลไม่รู้จะทำยังไงไหม อยู่แต่ในบ้าน วันนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรกิน กินตำแกงส้มกินนี่ ยอดมัน นี่ที่บ้าน นี่ มันสำปะหลัง มันสำปะหลังสีเหลือง มันสำปะหลัง ยาวเลยดู ไปขุดมาเมื่อวาน ขุดไม่รู้จะทำอะไรดี เสาวรสก็เยอะ เสาวรสก็กินไม่หมด ต้นมันตายนะเสาวรส รู้ไม่รู้ หนอ หนอ หนอไว้ตั้นหนอ เรียกอีกแล้ว เรียกอีกแล้ว เมื่อวานลูกสาวเอานี้มาให้ เอาขนมมาให้เมื่อวาน ขนมกินแล้ว2 ลูก เอามาทั้งหมด6 ลูก ขนมนี่อร่อยนะ กินแล้วอร่อย วันๆไม่รู้จะทำอะไร วันหนึ่งไม่ได้ออกไปไหนเลย มืดมืดมืด ลูกชายนอนยังไม่ตื่นเลย แจ๊บ ว่าจะทำไอ้นั้นหน่อย เช็ดตัง เช็ดประตู เช็ดหน้าต่าง หมดแรงเลยเมื่อกี้ไปกุดเจ้ามา ไปถางหญ้ามา หมดแรงเลย ถางหญ้ามาหมดแรงเลย ไม่รู้จะทำอะไรวันนี้ ทุกวันอยู่แต่ในบ้าน ไม่มีอะไรทำ ถ่ายไปถ่ายมาอยู่แต่ในบ้าน ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้ดู วันนี้แกงส้ม แกงส้ม วันนี้แกงส้ม เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู แกงส้ม แกงเหลือง แกงเหลือง แกงเหลืองวันนี้แกงส้ม แกงส้มหมูผัก แกงส้มหมูผัก แกงเหลือง ถ้าบ้านเราก็เรียกแกงเหลือง ถ้าภาคกลางก็เรียก ภาคกลางก็เรียกแกงเหลือง ตามทางใต้ก็เรียกว่าแกงส้ม แกงส้ม แต่ไม่เผ็ดนะ เพราะว่า ลูกชายเขาชอบกินแต่ว่า ใส่พริกไม่เยอะ ไปถางหญ้ามาเมื่อกี้ เหนื่อยมากเลย วันๆไม่รู้จะทำอะไร ไม่มีอะไรให้กิน บ้าจังก็อู ถ่ายคลิปสั้นๆ ไม่รู้จะทำอะไรวันๆ ไม่มีอะไรจะทำให้ดู จะออกไปข้างนอกก็กลัว กลัวโควิด อยู่แต่ในบ้านเดินไปเดินมาทำกับข้าว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ดู เดี๋ยวค่อยหาอะไรทำคลิปให้ทุกคนดู ฝนตกนี่ไปทำอะไรก็ไม่ได้ ดู ก็มันเห่าอะไรไม่รู้ ฝนตกหญ้าก็ขึ้นเยอะ เมื่อกี้ไปดาหญ้ามา ไปถางหญ้ามา ฝนตก ทุกวันก็ตก นี่จะมืดจะตกอีกแล้ว 5-6 โมง ที่นี่เอา 6 โมงกว่าแล้ว ที่มาเล 6 โมงกว่า ที่ไทยคง 5 โมงอ่ะนะ โอเคนะคะ โอเค คลิปนี้แค่นี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรถ่าย วันนี้แกงส้มก็ให้ดูแล้วเมื่อกี้ วันนี้แกงเหลืองอะ แกงส้ม แกงส้ม โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นิยาด้วยนะคะ กด Subscribe ให้นิยาด้วย